สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Rosemary Homemade วันนี้เราจะพามาทำสามจานของซีฟู้ดอิตาเลียนนะคะ สามจานนี้เราจะเน้นวัตถุดิบมาจากเกาะของอิตาลีจริงๆค่ะ ก็เลยภูมิใจอยากให้คุณผู้ชม รับรับชมและทำตาม สูตรแรกขอเสนอ ซุปปลาหมึก หรือว่า ซุปปลาดีคาลามารีของคนอิตาลีนะคะ ที่เขาเอาวัตถุดิบมาจากอเมริกา มะเขือเทศและมันฝรั่ง แต่ก็มาขึ้นชื่อในครัวของคนอิตาลีเช่นกันค่ะ วัตถุดิบก็จะมีหัวหอมกระเทียม แป้งสาลีอเนกประสงค์ แล้วก็ถั่ว ถั่วลันเตา ไวน์ขาว แครอท เราจะใส่เครื่องเคียงทั้งหมดด้วยกัน แล้วก็คลุกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ วัตถุดิบที่เราจะต้องเอาไปปรุงก็จะมีกระเทียมหนึ่งกลีบ หัวหอมครึ่งหัวหั่นละเอียด แล้วก็สลาลี่ พลาสลีย์ แล้วต่อไปเราก็จะมาทำมาหั่นมะเขือเทศค่ะ เราใช้มะเขือ มะเขือเทศลูก หรือว่าคุณผู้ชมจะชอบใส่เป็นซอสก็ได้นะคะ แต่เราอยากได้รสชาติกลมกล่อมค่ะ มันฝรั่งก็ใช้ได้ทุกแบบเลยนะคะ หั่นตามชอบเลยค่ะ ปลาหมึกก็ล้างทำความสะอาดให้ดีนะคะ เราก็หั่นปกติเลย ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ น้ำมันมะกอกเราใช้เยอะหน่อยนะคะ สักสี่ช้อนโต๊ะ แล้วก็กระเทียม หัวหอม สลาลี่ พาสลีย์ คั่วให้หอมให้ให้เหลืองเลยนะคะ ไม่ได้เลยคือใบกระวานนะคะ เขาจะช่วยเรื่องตัดความคาว และก็ไวน์ขาว ตีไปสี่ช้อนโต๊ะนะ เราจะเอาปลาหมึกมาคลุกแป้งสาลีนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ เขาก็จะ ได้ความหนืดค่ะ ตอนเราทานจะอร่อย คนนะคะ แล้วก็ เราเติมน้ำไปเลยสัก หนึ่งแก้ว หนึ่งแก้วครึ่งค่ะ เกลือค่ะ หนึ่งช้อนชา พริกไทยดำ มะเขือเทศเรา แบบนี้ ก็มันฝรั่งแครอทเรา ถั่วลันเตา เดี๋ยวเราจะ เคี่ยวเขาประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ยิ่งเคี่ยวยิ่ง อร่อย แล้วเราก่อนที่เราจะเสร็จเดี๋ยวเรามาใส่เนยด้วยหนึ่งนิ้วโป้งค่ะ ซุปปลาหมึกของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เมนูที่สองนี้เราจะพาทำ มาลูโซ อัล ซิชิเลียนานะคะ เราจะนำเนื้อปลากระพงมาผัดกับซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสมะเขือเทศนี้ได้รสชาติมาจาก เกาะ Sicilia นะคะ เราก็จะมีเครื่องปรุงก็คือ กาเปอรี่ มะเขือเทศ มะกอกดำ หอมแขกกระเทียม olive oil และ จะมีพริกของรสชาติเผ็ดๆมาเพิ่มเติมด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมหั่นเครื่อง วัตถุดิบเรานะคะ กระเทียมเราใช้หนึ่งกลีบก็พอค่ะ มันเหมือนกันเลยทุกอย่าง เราใช้สองช้อนชาค่ะ กาเปรี่ เก็บน้ำเขาไว้ด้วยนะคะ สับพอหยาบหยาบ มะกอกดำเราผ่าครึ่งนะคะ มะเขือ มะเขือเทศเราก็ เอาตรงหัวเขาออกค่ะ แล้วก็ ผ่ากลางไว้เลย สี่ชั้น สี่ชิ้น สองชิ้นแล้วแต่เลยค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ น้ำมันมะกอกค่ะ สามช้อนโต๊ะ กระเทียม หอม หัวหอม ใบพาสลีย์ค่ะ เราจะเพิ่มซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ เพื่อเป็นสีสันค่ะ หนึ่งช้อนชา ซอสมะเขือเทศ ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศค่ะ เราจะบีบีบีเขาหน่อยนะคะ เคี่ยวเขา เราก็จะเติมด้วย กะปิค่ะ เติมพริก คั่วลงไปค่ะ มะกอกดำค่ะ เราเติมน้ำได้นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราปรุงรสด้วย พริกไทยดำ เกลือป่น แล้วเราก็ชิมรสเลยค่ะ เอาที่เราชอบเลยรสชาติ ก่อนที่เราจะเอาปลาลงในซอส เราต้องคลุกแป้งนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่เละค่ะ แล้วก็ปลาเราก็ล้างแล้วก็ซับน้ำให้ให้แห้งด้วยนะคะ กลับนะคะ เบามือเลย เนื้อปลาจะสุกง่ายค่ะ เดี๋ยวเราจะคลุกแค่ห้านาที ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์ ถ้าสังเกตว่าเขาแห้งเราก็จะเติมน้ำได้อีกนิดหน่อยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ เราทำไปประมาณ หกเจ็ด นาทีก็พอค่ะ ส่วนเมนูที่สามเราจะพาทำกุ้งเวเนช่านะคะ สูตรนี้เราได้มาจาก Sardegna ค่ะ เราก็เลยจะมาปรุงให้คุณผู้ชมดู เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะ เรามาเตรียมเครื่องที่จะเอาลงไปผัดเป็นซอสนะคะ กระเทียมหนึ่งกลีบ หัวหอม หัวหอมแขก พาสลีย์ สับไม่ต้องละเอียดมาก หยาบๆได้ ส่วนใบ โรสแมรี่เราเราจะใช้เป็นกิ่งๆนะคะ แล้วก็มะนาวเราจะฝาน เดี๋ยวค่อยเอาเม็ดออก กุ้งเราจะเอาเอาออก เอาเปลือกออกค่ะ แล้วก็เอาเปลือกไปทำเป็นซอส ดึงเส้นดำออกนะคะ เราใช้ทั้งตัวเลย ลืมบอกคุณผู้ชมด้วยว่าเอาเก็บหางเขาไว้นะคะ เขาจะได้ดูสวยงาม มันเยอะมากเลย เรียบร้อย ไปลงมือกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำซอสกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเอากุ้งเปลือกกุ้งมาเจียวให้ความหอมออกนะคะ หรือคุณผู้ชมมีหัวกุ้งได้ยิ่งดีค่ะ น้ำมันสามช้อนโต๊ะ เขาจะเป็นสีประมาณนี้เราก็ตักออกเลยค่ะ ได้กลิ่นรสชาติมาก ปรุงกันเลย หอมกระเทียมค่ะ ใส่มันลงไปเลย พาสลีย์ใบ Rosemary ไวน์ขาวนะคะ สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เร่งไฟค่ะ กุ้งเราจะปรุงด้วยเกลือสักหน่อยนะคะ ก่อนที่จะเอาลงกระทะได้ประมาณนี้เราก็เบาไฟเลยนะคะ คุณผู้ชม แล้วเราก็มาปรุงค่ะ เกลือป่น ครึ่งช้อนชา พริกไทยดำ ตามชอบค่ะ มะนาวค่ะ มะนาวฝานเลยเดี๋ยวเรากลับกุ้งค่ะ ประมาณสองนาทีก็เป็นนั้นว่าเสร็จ ปิดไฟเลยนะคะ เดี๋ยวมาจัดจานกันค่ะ ซุปเปอร์ดิคารามารีของเรานะคะ เราจะทานคู่กับโปเลนต้าค่ะ หรือว่าจะทานคู่กับขนมปัง หรือข้าวสวยก็ได้อีกเช่นกันค่ะ ต่อไปก็จะเป็น เออมารุโซ ชิซิชิเลียนานะคะ อันนี้เราก็จะทานคู่กับขนมปัง ขอ ตกแต่งด้วยใบพาสลีย์นะคะ แล้วก็ขนมปังค่ะ ส่วนจานที่สามก็เป็น Gamberoni vernaccia นะคะ ราดด้วยน้ำซอส สามสูตรสามจานของครัว Rosemary Homemade ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะคุณผู้ชม ขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าคุณผู้ชมชอบ รบกวนกดไลค์ กดรูปกระดิ่ง ติดตามช่องของเรานะคะ และขอให้คุณผู้ชมไปทำตามเลยค่ะ เป็น ไอเดียแบบ อาหารอิตาเลียนเลยค่ะ อร่อยจริงๆ confirm ค่ะ